วันนี้ไปปล่อยปลากันนะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ปลาดุกนะคะ
วันนี้ชวนสาวน้อยกวางตุ้งมาปล่อยปลากันนะคะ
ปลาดุกหน้าเขียงปล่อยปลาหน้าเขียง
น้องก็เลือกปลาดุกแล้วก็ปลาสีส้มนะคะ
เอาปลาดุกด้วยใช่ไหมคะแล้วก็
น้องไม่รู้ว่าคืออะไรนั่นคือปลาทับทิมนั่นเอง
ปลาทับทิม
แล้วปลาดีดแรงสู้ชีวิตนางมาก นางต้องวิ่งหนีนะคะ ทั่วตลาดเลยเพราะว่าปลาดีดเสื้อผ้าเปียกหมดเลยมาดูกันนะคะ แล้วยังทะเลนได้อีกนะคนนี้
เราจะเอาปลาสีส้มกี่ตัวคะเขาเรียกว่าปลาทับทิมดูสิ
ไปไหนก็ทะเลนได้ทุกที่เลยสดใสร่าเริงจริงๆเลย ไม่รู้เอาพลังมาจากไหนเยอะแยะนะคะ โอ้ดูท่าเดินนางดูท่าเดินชอบมากท่าแบบได้ปลาแล้วเราก็ไปค่ะ
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
วันนี้แว้นมอเตอร์ไซค์นะคะ ไปชมวิวกันเลยค่ะนะคะ วิวรอบๆรุ่งอรุณแห่งความสุขของเรา แล้วเราก็มาเจอปลาสู้ชีวิตมากกว่าโอ้โหนางแบบไม่ไหวแล้วรอไม่ไหวกวางตุ้งตกใจหมดเลยนะกระโดดออกจากรถก่อน
ไว้วันนี้ใส่ชุดเท่อะ
เสร็จแล้วเด็กๆก็มานั่งรอปล่อยปลาน้ำโมสัก3จบเป็นยังไงนะคะพร้อมกับวิวสวยๆ
รุ่งอรุณแห่งความสุข พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ
ก่อนพระอาทิตย์จะตกดินที่นะคะสระน้ำของเราได้เวลาที่น้องจะเริ่มนะคะตั้งจิตอธิษฐานปล่อยแล้วค่ะนะคะคืนชีวิตให้สรรพสัตว์ทั้งหลายวันนี้วันดีไปปล่อยปลากับน้องหยกกับน้องกวางตุ้งน้องก็ยังทะเลนเหมือนเดิมนะคะ
ไปกี่ตัว มันสู้ชีวิตเหรอคะ พี่หยกเหรอคะ พี่หยกปล่อยปลาจะได้หายป่วยนะคะจะได้ดีนะคะ
ร้องเพลง
โอเค
นะนะโมแล้วก็ทรงอย่างแบดไม่รู้มันเข้ากันได้ยังไงนะนะโมตัสสะแล้วก็ทรงอย่างแบดทะเลนเหมือนเดิมค่ะน้องหยกหน้าตาไม่ค่อยสดใสนะคะเพราะว่าป่วยวันนี้แต่พามาทำบุญด้วยกัน
พี่หยก ไปแล้วนะคะชีวิตใหม่
ได้เวลาปล่อยน้องแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะสาธุ
ทั้ง9 ตัวนะคะ
ขอให้อยู่กับดีๆสาธุ
พร้อมคืนสู่ธรรมชาติหวังว่าจะรอดนะจ๊ะพี่หยกเริ่มยิ้มได้แล้วแหละนะนอนน้องแซวนะคะยังมาท่องนะโมต่อ
ไปแล้วค่ะ
แล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจค่ะมีความสุขทั่วหน้ากันนะคะก่อนจากกันก็ฝาก
เขาจะค่อยๆปรับตัวกับน้ำแล้วเขาก็ไปนะคะ ไปแล้วค่ะ
นี่วิวสวยๆยามเย็นนะคะแห่งรุ่งอรุณแห่งความสุขของเรา
อย่าไปแล้วเหรอ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะช่องน้องกวางตุ้งรุ่งอรุณแห่งความสุขของเราด้วยอย่าลืมนะคะแล้วเจอกันค่ะ
เอาแล้วสองตัวนี้ล่ะงง